อืมท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่าบนคลิปเนี้ย มันก็บอกอยู่แล้วล่ะว่าผมนั้นกำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ อารมณ์ใดอยู่ อันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยครับ อยู่กับเรา BossggAFK All Content All Everything สปิตัวย่อ E K K ปจับ E โอเคนะ ฮะเดี๋ยวไปอีกก็เหรออ๋อโทษโทษเดี๋ยวเอาใหม่ให้รอบแล้วกันสปิตัวย่อ E K K แล้วปจับ E K S B A S K A แล้วปจับ E B All Content All Everything นั่นเองอ่ะ วันนี้เป็นการที่ผมแอบจะมาระบายนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกตันๆนิดหน่อยแล้วล่ะ ไม่ใช่แบบเอ้ย จะปิดช่องใจเย็นๆใจเย็นๆพวกเองนี่ คิดมากกันไปแล้ว คือผมรู้สึกหมด passion กับ การวาดรูปมันเองเหรอ ตั้งแต่คลิปเอ่อคลิปวาดรูปอันแรกแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้วาดอีกต่อไปเลย เพราะเนื่องจากตอนนั้นก็เกิดอาการขี้เกียจแล้วก็ พอแบบเรามาคิดดิ เฮ้ยเนี่ยโอ้งานคนอื่นมาดามันดีบ่วะ แล้วกูก็เลยคิดว่า อืมอยากจะลองฝึกวาดรูปใช่ไหมอ่า พอฝึกวาดรูปไปนั่นแหละ ไม่ไหวแล้ว passion หมดตัว อ่าพอ passion หมด แล้วก็หมดอารมณ์วาดรูปนั่นเองเหรอ passion มันคือเหมือนกับตัวเหมือนกับเราเป็น เอ่อไฟ อ่าเราเป็นไฟ แล้วไอ้ passion ตรงนี้เราแบบมาเติม passion คือฟืน คือแบบต้องมาเติมเรื่อยๆ พอหมด passion ไฟเราก็จะแบบดับเปี้ยงหายไปหมดเลย อ่า คือที่จริงเนี่ยผมผมออกแบบมาสคอตประมาณสิบห้าล้านตัวได้อ่ะ เพราะว่าผมวาดแบบ มาแล้วแบบไม่ดั่งใจ อ่ะพอมันไม่ดั่งใจแล้วผมก็เลยมาวาดใหม่ พอตอนแรกผมจะใช้ตัวละครจากโลโก้แล้ว แต่คิดว่า ไม่น่าจะ work เพราะเราวาดมือขาแขนขาแล้ว โอ้โห oh my god มันไม่ได้ คือแบบ มันไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมเลยแบบ ช่วงนี้ก็เลยตันไอเดียเรื่องวาดรูปเป็นมาประมาณสิบห้าล้านกว่าปีแล้วล่ะ เพราะว่าผมตันมาหลายเดือนแล้วล่ะ พูดว่าหลายเดือนได้นะ เพราะว่า ผมก็แบบวาดรูปไปวาดรูปมาอ่ะหมด passion ขนาดยังไม่ทำแอนิเมชันยังหมด passion กับการวาดรูปได้ เออ คิดดู คิดดู แล้วเกิดลงคลิปแอนิเมชันแล้วมันมันไม่ดีพอ ผมก็รู้สึกว่ามันแย่เกินไปเนี่ย แล้วพอมันแย่เกินไปปุ๊บ ผมก็เลยคิดว่า อาจจะเอ่อล้มเลิกคอน คอนเทนต์นี้ก็เป็นได้แต่ผมยังไม่ท้อแท้เว้ย คืออย่าลืมว่าผมเคยท้อแท้มาแล้วรอบนึงแล้วเพราะเพราะว่า มันมีครั้งนึงที่ผมทำช่องแล้วมันท้อแท้สุดๆไปเลยไงเพราะท้อแท้ใช่ไหมไอ้ความท้อแท้ในตัวผมเนี่ยมันเหลือน้อยมากในเวลาตอนนี้นะมันเลยผมท้อแท้เลยไม่ได้ง่ายไงณเวลาตอนนี้นะ ว่าไอ้ความท้อแท้เนี่ยมันไปลงกับไอ้ตัวนั้นมันเร็วเป็นที่เรียบร้อยละมันลงไปหมดเลยก็ <sighs> ดีนะ ผมเลยช่วงนี้ก็เคยไม่มีอาการท้อง่ายไง ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตดูดิ คือผมแบบ พูดแล้วแบบมันไม่ท้อง่ายไงแบบเฮ้ยเหมือนมาเอาเหมือนตอนนี้กำลังเสริมกำลังใจกับตัวผมเองอยู่ อ่า ส่วนคอนเทนต์แอนิเมชันทำอยู่ไหมทำอยู่ฮะแต่เอ่อตัวละครมันจะ เอ่อ เกินบรรยายอ่ะ มันจะแบบแย่เกินไปนิดหน่อยเพราะว่า ยังยังคิดไม่ออกว่าจะพิมพ์อะไรดีเอ้ยไม่ใช่ยังคิดไม่ออกว่าจะวาดมัสคอตอะไรดีมัสคอตเนี่ยผมจำได้มันจะมีตัวหนึ่งมันเหมือนโบลิ่งอ่ะ ตอนนั้นผมติด passion เรื่องตอนนั้นผมติดเรื่องเกี่ยวกับโบลิ่งอยู่มั้งอ่ะตอนนั้นชอบโบลิ่งมาปิ้วปิ้ว ตั้งขวดปุ๊บอ่ะโยนของแฟ้วตอนนั้นยัง ยังไม่ค่อยระดับสมองไปถึงแค่นี้อ่ะเออ ก็เลยลองวาดโบลิ่งมาโอ้โห ตอนแรกแบบเอ้ยใช้ได้นี่แต่มาดู มันรู้สึกขาดบางอย่าง มันยังคิดไม่ออกไงอ่า พอมันยังคิดไม่ออกแล้วแบบไม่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 เอาไม่เอาเปลว นั่นเองอ่ามัสคอตตัวต่อไปเหรอ มันเป็นแบบ ตัวผมเนี่ยแต่มันตัวขนาดเล็กกว่า มันจะแบบปิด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 แล้วก็ปิดเงี้ย ก็รู้สึก มันยังไม่ดีว่ะ เพราะคิดว่ามัน มันลายเส้นมันยังไม่ถูกใจสิ่งนี้ไง อ่ะพอมาสคอตต่อไป ต่อไปตัวอะไรวะเดี๋ยวคุณนึกก่อน <laughs> เยอะเกินเนี่ยวาดเยอะจัด แล้วผมก็เลยวาดตัวโลโก้มาใช่ไหมอ่าตัวโลโก้แล้วก็ลองมาแบบด้ามนิดหน่อยแบบให้มันเป็นรูปลักษณะเหมือนคนไง แต่พอวาดไป อืมแล้วจะขยับแขน เวลาขยับแขนทำยังไงวะ เออ แล้วงี้ไงผมก็เลยคิดแบบคิดหนักมากว่า จะเอาอย่างไรดีวะ แล้วผมก็เลยคิดแบบ ตอนนั้นโคตรตันไอเดียบอกเลยอะ คือแบบตันไอเดียสุดๆอะแบบ มองรอบๆไปรู้สึกแบบเหมือนต้องการ passion มาเติมมาเติมอะ ผมก็เลยแบบล้มเลิกเรื่องนี้ไปก่อนก็เลยมามาแบบ cast เกมไปก่อนนี่อย่างเงี้ยก็เลยเรื่องวาดรูปก็ไม่ได้แคร์อะไรไง ตอนนั้นยังไม่ได้แคร์ พอมันถึงปัจจุบันเนี้ยผมก็ยังแบบ รู้สึกว่าการวาดรูปมันยังไม่ขนาดมือผม อ่า ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเราวาดพอความสามารถก็ดีเหมือนคือที่ผมวาดรูปผ่านๆมามันรู้สึกเหมือนไม่ได้ดึงความสามารถไปเลยมันดึงความขี้เกียจมามากกว่าเนี่ยความรู้สึกที่ผมคิดอยู่ณตอนนี้นะ แล้วคือ อืม ตอนนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกกันเองเหรอ ถ้าจะเอาตัวโลโก้บางคนก็เสนอมาว่าเอ้ยบางคนที่แบบกำลังพูดอยู่เฮ้ยเอามันไม่เอาตัวโลโก้อะเออไม่อะวาดยาก เอาจริงอะแค่วาดแขนก็ไม่ไหวแล้ว คือระดับความระดับความสามารถในการวาดรูปผมประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จ้า ถึงบางรูปมันก็แบบสวยๆอันนั้นก็ดึงมาได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองซึ่ง ผมเจ็บซาลาเปามาแล้วครับเว้ยประคัดจังหวะจริงๆเลย แม่คนเขากำลังแบบตึงเครียดไอ้นี่เหรอเออไม่ใช่เธอเธอเธอ เขาเขาแค่มาขายของหน้าบางคนบอกให้ใจเย็นๆอ๋อโอเคก็ได้ก็ได้เออ เมื่อกี้เหมือนพูดเกินเลยไปปะวะ ไม่หรอกมั้ง จริงๆนะ อ่ะ ใครก็ได้ไปซื้อซาลาเปาบ้านร้านเขาหน่อย โอ้ยจะจามแก ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคน ใส่แมสกันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก็ไปซักแมสอีกรอบนึงละ โอ้ไปก่อนตะกร้าไปแล้วเดี๋ยวว่า คือถ้าผมจะวาดรูปเนี่ยผมก็ลองคิดไปคิดมา มันคิดไม่ออกจริงๆอ่ะคือคลิปนี้มาระบายความส่วนตัวอย่างสูงมากคือถ้าระบายเพื่อนฟังก็แบบเพื่อนก็คงไม่เข้าใจหรอกมั้ง มั้ง มั้งรอบที่ห้าล้านนะ เพราะว่าผมเคยระบายเรื่องนี้รอบนึงแล้วมีแค่คนเดียวที่เข้าใจเลยแต่คนอื่นแบบเงียบหมดเลย ตอนผมคิดว่าเออน่าจะแบบคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรให้กำลังใจมั้งก็เลยผ่านๆเรื่องนี้ไป อ่า แล้วพอไปดูแบบมันมีเหมือนอารมณ์เหมือนคนที่เคยมาทักเฟซผมมาวาดรูป โอ้ คือผมอยากจะวาดเหมือนอนิเมะมากที่แบบมันจะมีผมแบบปึ๊ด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 เอออยากจะวาดอย่างนั้นดีมากอะพอวาดปุ๊บ โอ้โห รู้สึกเหมือนเหมือนผมตกนรกอเวจีอ่ะเออขนาดนั้นเลยอ่ะ รู้สึกแบบ หมดแฟ passion อย่างสุดๆอ่ะ แล้วก็เลยตอนนี้เลย เลยไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วส่วนเอ่อคลิป วาดรูปอะไรอะ speedrun เดี๋ยวเดี๋ยวจะจาไปแก ผมคิดว่า speedrun เนี่ย เอ่อ คลิป speedrun อะไอคลิป speedrun อยู่ไหนวะ เอ่อแป๊บนึงเอาละติดหวัดจากแม่ผมแน่ๆเลยตอนเนี้ย โอ้ ผมคิดว่าในห้าวันเนี่ยจะลบคลิป speedrun แล้วเพราะเนื่องจากว่ามัน ยังไงก็วาดไม่เสร็จอะยังไงก็แบบหมดอารมณ์แน่ๆ ผมก็เลยคิดว่าจะทำ อี พี หนึ่งใหม่ <coughs> เพราะว่ามันรู้สึกไม่ดีอะ รู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราไปปรับปรุงเรื่องการลายเส้น ไปปรับลายเส้นอะไรให้มันดีขึ้นหน่อยแล้วกัน ให้มันถูกใจผมอะไรพวกนี้ อ่า คือมันก็ตันไอเดียจริงนั่นแหละ ทำไมเหมือนตาผมไม่ได้มองกล้องเลยวะ เหมือนแบบมองแค่ตรงเนี้ย เออ ตรงนั้นแหละ ใส่น่าจะเป็นหวัดจริงๆแล้วล่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็แหละ แค่บอกว่าผมช่วงนี้ตันไอเดียเฉย ถ้าใครแบบเอ้ยอยากเสนอว่าว่านี้ดีนะ ลอง เดี๋ยวผมอาจจะลองก็เป็นได้ ส่วนคลิป เอ่อ คลิปการแข่งขันเนี่ยยังไม่ได้ทำเลย <laughs> เดี๋ยวก็อาจจะทำมาหลับเดี๋ยวหลังจากที่ผมทำคลิปคอร์ส เอ่อ ตัดต่อ Call of Duty เสร็จแล้วนะ อืม ก็คลิปทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้แหละ แค่มาระบายเรื่องว่ามันหมด passion กับการวาดรูปนั่นเองเนาะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำแอนิเมชัน ไม่ใช่แอนิเมชันอีกอันหนึ่งอะ อีกอันหนึ่งไม่เกี่ยว อันนั้นมันระบายเฉย ระบายความรู้สึกนิดหน่อย บางอย่างก็ระบายนั่นแหละ อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน อ้า โอ้โห คนดูนี่เครียดกันบ้างปะเนี่ย ถ้าเกิดคุณเครียดแล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปปรับ intro ตอนท้ายใหม่ เพราะเนื่องจากว่าผมจะแบบ เฮ้เราจะเอา Instagram มาโผล่ด้วยหรือเปล่าวะผมช่วงเนี้ย คือผมก็เล่น Instagram Instagram นั่นแหละ แต่ว่า คือไม่ได้มาบอกอ่ะ เออ ไม่ได้มาบอกว่าแบบ เอ้ย เราเล่น Instagram นะ ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราจะมาปรับปรุงเรื่อง เออ ไม่ใช่ เราจะมา อ่า ปรับ intro ตอนท้ายใหม่แล้วกัน รู้สึกมันจะเละๆไปหน่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะแบบนอกทะเลไปหน่อย เดี๋ยวผมจะปรับปรุงมาใหม่นิดนึงเนาะ อ่า ถ้าผู้ชมก็รอดูกันได้นะเนี่ยผมรู้สึกว่าปรับปรุง intro ตอนท้ายมาห้าล้านกว่ารอบแล้วมั้ง ปรับปรุงเยอะมาก เพราะเนื่องจากมันมีอะไรใหม่มาก็ เอ่อ ก็ ก็ต้องปรับปรุงกันหน่อยเนาะ ค่ะ โอเคเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ว้าวสาแล้ว ใส่น้ำมูกใจเย็นจริงๆนะเนี่ย อ่ะโอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมกดแชร์ก็หนึ่งรู้กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองหากคุณคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจพอกดไลค์ก็มาคอมเมนต์ในการเมนต์การแสดงของหนึ่งเองเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจู เออใช่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ผมคิดว่าไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดไอ้ตอนช่วงช่องเก่าเนี่ยมันกลับมาแน่ๆผมเดาไว้ก่อนเลยนะเพราะยังไงผมก็จำได้ว่าคนที่กด dislike อะทุกครั้งจะเป็นนักเลงหมดเลย ไม่มีคนแบบเอ้ยติชมอ่ะโอ้ยผมอยากได้คนติชมชิบเป่งเลย เฮ้ยป่าป่าป่าเฮ้ยล้อเล่นอย่าเพิ่งติชมกันบานเลยด้วยใจเย็น <coughs> ใครๆก็ต้องการติชมมาปรับปรุงช่องไหมล่ะเออ แต่อย่าติชมแรงละกันนะสวัสดีบ๊ายบาย นี่เครียดกันมาใช่ไหมถามก่อน ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเครียดตามผมเนี่ยใจเย็นๆ ใจเย็นอย่าคิดว่าผมจะปิดช่องนะฟลาย เออไปดูคลิปอื่นก่อนก็ได้ เฮ้ยผมน่าจะเขียนกับเตือนก่อนขึ้นคลิปนะแต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ <laughs>